พรสันตัวเนาะ มันจังบ่โดนหลวงตาว่า <laughs> คันพร้อมจังซี่แล้วก็ หลวงตาว่าเนาะ อ่านหนังสือบ่ได้เลยมื้อนี้ <laughs> ไปตัดแว่นก็บ่ได้ เพราะว่าใส่คอนแทคเลนส์อยู่หมอก็เลยบ่ให้ บ่สามารถตัดได้ว่าซั่นหมอเพิ่นว่า ต้องเอาคอนแทคเลนส์ออกก่อนเพิ่นว่า เออเออเอาว่าซั่นให้ทอบผ้าไปเนาะ เพิ่นก็เลยถวายน้ำปานะมื้อนี้ว่าสิถวายทำบุญ แว่นตาหลวงตาว่าซั่น เมื่อหมอว่าตัดผมเลยคิดว่ามาฮอดบ้านหนองคุณ จอดรถปับแปบไปซื้อน้ำปานะมาสามลัง เอาไปถวายสร้างก่อนเก้าร้อย ห้าสิบบาทนออนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ ส่วนอื่นๆจังว่ากันใหม่หลวงตาว่า มื้อนี้ก็เสียงระฆังพร้อมเบิดสุฝ่ายแหละนอ มืออื่นเด้อแจ้งให้ทราบ <coughs> คุณพ่อสมบัติแม่พรกองดวง บ้านจิกดูพร้อมญาติญาติ <coughs> ทิดต้อมนอพร้อมครอบครัว ที่มาบวชอยู่นำเฮาน่ะเพิ่น ตั้งใจ อยากสิมาร่วมสร้าง ตึกทรงอาพาธ และเพิ่นเห็นเพิ่นเห็น ทางวัดเก่าเฮาคณะครูบาอาจารย์เพิ่นพระเจ้าพระสงฆ์ <coughs> เฮ็ด โซลาร์เซลล์ นอ เพิ่นเลยว่าโอ้ยเอาไปร่วมบุญจักหน่อยก่อนว่าซั่นมื้ออื่นเด้อตอนเช้า เพิ่นสิน้องบ่ได้มาร่วมถวาย เพิ่นตั้งใจไว้นะ อันไปแต่เช้าครับเพิ่นว่าเออเออมาโลดเด้อล่ะเด้อว่าซั่น ตั้งต้นเดี๋ยวสิตั้งต้นให้ให้ไปถาดอกลาเอ้ยว่าซั่นครับครับครับว่าซั่น เนาะ <coughs> คันญาติพี่น้องอยากโม้น้ำเพิ่นก็จะค่อยร่วมเอาหลวงตาว่ามื้ออื่น จังสินะ <coughs> เพราะว่าโซลาร์เซลล์เบิ่งแล้วก็ ครูบาอาจารย์เพิ่นเฮ็ดเนาะก็เป็นตะเบิ่งอยู่หลวงตาว่า เฮ็ดร้านขึ้นมาแล้วก็ เบิ่งแล้วก็เพิ่นว่าสี่แสนห้านี่ก็เพิ่มไปอีกล่ะ ทางเฮาอีกต่างหากก็คือสิ บ่ต่ำกว่าหกแสนเด้ หลวงตาว่าบ่ต่ำกว่าหกแสนเบิ่งแล้วก็ดี มาโหลดยั่งหันยั่งนี่อันนั้นแน่อันนี้แน่เออว่าซั่นว่าหลวงตาว่าเนาะ <coughs> ก็บ่เป็นหยังพ่อ เป็นพ่อไปพ่อเฮาก็ทอดกฐินบ่แม่นสองปีแล้วบ่ แม่นบ่ โซลาร์เซลล์นั่น ปี หกแปดปีหกเจ็ดมั้งคันบ่จื่อบ่ผิดนั่น หลวงตาว่า <coughs> รวมถัวเฉลี่ยแล้วก็ประมาณหกแสน เบิ่งแล้วคือสิบ่พอปานใดจักหน่อยอยู่ หลวงตาว่า <coughs> มันมีหลายอย่างจังซี่นะ ครูบาอาจารย์มันก็เฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วแหละเบิ่งก็ดี <coughs> ส่วนทางสมเด็จพระพุทธโคดมของเฮาบัดนี้ ก็คุยกันกับอาจารย์มหาเล็ก เพิ่นก็ว่าให้หาวัสดุอุปกรณ์ไว้จักหน่อย แล้วก็เฮ็ดนั่งร้านไว้ท่าเพิ่นว่า เฮ็ดนั่งร้านไว้เรียบร้อยเบิดสูงจากเจ็ดเมตร นั่งร้าน เจ็ดเมตรมันก็บ่แม่นต่ำปานใดได้หลวงตาว่าเนาะ อ้อมหั่น เพราะว่าองค์พระนั่น หกเมตรเท่าใดก็เจ็ดสิบบ่คือเท่าใดนี่นะ แต่องค์พระเด้นี่ บ่นับฐานเด้ อาจสิสูงกว่าจักหน่อยหรือจังใดนี่ก็ อันคุยกันไว้นะ จังว่า <coughs> หลวงตาก็สิ <coughs> มหาโอมาก็สิให้เพิ่นตกแต่งให้ดีๆองค์พระแล้วแล้วก็ เสี่ยวจีวร ใหม่ๆเอาไปห่ม ถวายเพิ่นเบิดจักสองผืนสามผืน หรือสี่ผืนจังซี่ หุ้มเบิดองค์แล้วก็จังค่อยเอาพลาสติกมาหุ้มอีก <coughs> มาหุ้มเรียบร้อยแล้วเพื่อบ่ให้น้ำปูนเข้าไปถึงองค์พระ แล้วจะค่อย <coughs> โอบบัดนี้ เหตุโครงสร้างองค์ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็จะค่อยโอบเอาบัดนี้ ก็จะค่อยตกค่อยแต่ง เบิ่งแล้วก็คักเติบอยู่หลวงตาว่า เนาะ ขนาดองค์นี่ก็ยังไกลไปไกลมากก็ยังเป็นบุญเติบอยู่หลวงตาว่า มันนี่ขญาติโยมมาวัดออกเมื่อกะ โอ้ยหลวงตาว่าผู้ใดเข้ามาผู้ใดออกเมื่อ ก็สิได้ เป็นบุญเป็นกุศลแก่ทุกฝ่ายอย่างที่นาหลวงตาว่าเนาะ <coughs> เมื่อแรกก็ที่พอเป็นพอไปส่วนทาง เมื่อวานเนาะประชุมกัน <coughs> เมื่อวาน อย่างเนาะแม่ชี เออสาธุสาธุ <laughs> จักเอามาแต่ใส่บ่ล่ะ เนาะเออสาธุสาธุ อ่านบ่ได้เด้อแบบนี้ <laughs> เขียนตัวน้อยๆหลายๆนี่แห้งแล้วเลย เอาไว้หมู่ใหม่จะค่อยอ่านให้ฟังเด้อ <coughs> อันส่วนเมื่อวานเนี่ยกับประชุมกันผู้ตรวจราชการ ผู้ตรวจราชการเกี่ยวกับคุมประพฤติมา เนาะเมื่อวาน ไปก็โอ้เดี๋ยวอบอุ่นเติบอยู่ ได้ คุยกันอย่างต่างๆทั้ง คุมประพฤติอำนาจเจริญท่านผอ.พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ <coughs> ก็ได้มีโอกาส มาปรึกษาหารือกันเสียจังใด จังที่เกิดความอบอุ่นอย่างต่างๆจังที่นะเพิ่นเลยมาเบิ่งสถานที่ เพิ่นเว้าดีดีทั้งผู้ตรวจราชการก็ดี ท่านผอ.ก็ดีปรึกษาหารือกัน <coughs> บ้านกึ่งวิถี หลวงตาก็เลยเว้าเพิ่นฟังแต่แต่เริ่มเหตุมา จนฮอดปัจจุบัน ว่าก็ได้ให้โอกาสลูกหลาน ได้มา อยู่วัดเพื่อทำหน้าที่ เนาะอุบาสก ซอยการซอยงานก็เว้าไปเบิดนั่นแหละหลวงตามุมว่านเนี่ย แต่ก่อนก็เดินจงกรมนั่งภาวนา สร้างโบสถ์นี่ก็พอดีผู้รับเหมาเพิ่น มาก็เลยได้ พาพระเฮ็ดเงืดบ่ หลวงพ่อเสงี่ยมผู้หนึ่งเพิ่นก็เป็นหัวหน้าเป็นโฟร์แมนอยู่ประเทศญี่ปุ่นเนาะ <coughs> ก็เลยได้ซอยกันจังซี่นะเดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่วัดดอนหอ อย่าว่าโทรไปแต่ละเทื่อเพิ่นก็รับอยู่ บ่ทันได้โทรไปถามเบิ่งอีกมื้อนี้สิโทรถามเบิ่งอีกเพิ่นไปหาหมอมาแล้วเป็นแนวใด ที่เป็นมะเร็งบ่หรือเป็นหยังจังซี่นะ หมอมันก็ตรวจคักอีหลีทั้งหนองคายก็ดีทั้งท่าบ่อก็ดีจังซี่นะ เบิ่งแย่ง ก็เลยได้คุยกันเมื่อวานเรียบร้อยทั้งอาจารย์พระครูใบดีกานุเพียร ลูกหลานที่มาอยู่นำ ก็สี่ห้าคน จังซี่นะแล้วก็ โยมพ่อออกผู้หนึ่งกับเพิ่นมีความตั้งใจมาซอย หลวงตาเบิ่งแล้วเพิ่นเฮ็ดเนาะ อดีตผู้รับเหมา <laughs> เป็นผู้พายเฮ็ด มหาหยังเกาะ ฮะ มหาหยังเกาะ นี่มหาพาเฮ็ดอยู่นี่นะ ฮะ เออ <laughs> นี่เนาะมหาพันพาเฮ็ดมหาพานุพงษ์แม่นอยู่บ่ล่ะ เออ เฮ็ดคักเฮ็ดแน่อีหลีพระครูก็เบิ่งแยง ว่าแม่นเฮ็ดคักกว่าศาลาเฮานี่เด้นี่ เหล็กก็เหล็กหนา บัดเสาเพิ่นเก่าๆบัดนี้ <laughs> ห้วยขาสิบ่หักซะบ่น้อว่าซั่นบัดนี้ <laughs> จักสิโอบหลวงตาว่าโอบได้บ่โอบบ่ได้เอาเหล็กสี่เหล็กสามมาใส่ว่าซั่นแปดเซนพุ่นว่าซั่นหลวงตาว่า แล้วก็โอบว่าซั่น <laughs> เนาะเฮ็ดให้มันมาตรฐานซะเพื่อมันจะได้ใส่งานในโอกาสต่อๆไป เบิ่งแล้ววัดบ้านเก่าบ่อเฮาเนาะ ส่วนหนึ่งก็สิไปพูน เลี้ยนคีรนูปถากมันไปเบิดแล้วบ่บ่เรา เพิ่นว่านัดเจ็ดโมงก็สิไปแล้วแหละบัดนี้เนาะ ก็ยังว่าคุยกับนายบินบางยานั่น ช่วงหนึ่งบ่บ่ได้อยู่ไปไสน้อ เพิ่นเลยเว้าเพิ่นฟังว่าเออเออบัดนี้บ่ไปก็ได้ดอกเลยล่ะเด้อว่าซั่น ก็เลยคุยนำลูกนำหลาน นี่มาขับรถนี่น่ะล่ะว่าซั่นหลวงตาสิเบิ่งดอกหลายว่าซั่น เนาะมันเป็นตาแพงอยู่ลูกพ่อใหญ่หลอดก็ดีเนาะ ดิน แม่แล้วได้หันเนาะอันอยู่ทางอัน ทางนอกก็ดีประมาณ งานหนึ่งมันก็จังไดบ่ให้ละหมื่นหนึ่ง จังสินะ ของแม่ตุ้ยกับประมาณหมื่นหนึ่งให้แม่ที่เตียงนั่น อันทางนอกก็ดีจังสินะอันนี้ว่าพื้น ความเป็นไปความเป็นมาเพราะฉะนั้นมื้อนี้เนาะหลวงตาก็ บ่เว้าอันอื่น มื้อใหม่จังค่อยเว้าแต่ว่ามื้ออื่นบ่ได้มาทอดผ้าป่า เหตุเป็นต้นผ้าป่าแล้วก็ เพื่อร่วมสร้างตึกทรงอาพาธและก็สร้างโซลาร์เซลล์ เพื่อที่ได้เดินทำนุบำรุงบวรพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นมื้อนี้หลวงตาปรารภมา บ่สะดวกหลายสิ่งหลายประการ จะว่ามื้ออื่นก็เป็นวันพระหลวงตาเลยบอกคณะเพิ่นว่า บอกอาจารย์เพิ่นเด้อว่าซั่นมื้ออื่นบ่ได้ไปเรียนคิรณูปถาก เพราะว่า มันเป็นวันอุโบสถ เพราะว่าทางอาจารย์ต้นเพิ่นก็ว่าอยู่ ถ้ามีกิจกรรมทางวัดก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ต้องมาเพิ่นว่า ถ้าว่าจำเป็นเรื่องอะไรก็บอกได้ทั้งนั้นเพิ่นว่า ทางมหาลัยก็ดีจังที่น่าว่าจะนั่นกะ มืออื่นนะก็จังคอยมีหยังจะคอยปรารภกันเนาะ ประกันอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขเป็นสุข อายุมั่นควรยืนควรยืน โชคลาภร่ำรวยมั่งมีสีสุข เอาตัวเนาะ เออซ้ำนี่แหละเนาะต่อไปก็ตั้งจิตตั้งใจ กรวดน้ำรับพรให้แต่เช้าจักหน่อยหลวงตาก็ ที่ได้พักตาจักหน่อย เนาะอ่าเตรียมกรวดน้ำรับพรเด้อ เย็นเย็น ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติระโส ยถา วิวัจจันโตสัมปโร โค วินัสตุมัง ภวัตวันตรายโย สุขิเต ยุโก ภวะ ภิวาทนาสิ ลิสเน จังวุ ทธัง ยิโน จัตตารโอ ธัมมาวัฏันติ ยุวันโน สุขัง ปาลังชัยเส ติตันัง ปังโส ติภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวัน จะโภคังวุนเท จะยสวาสตวัน จะ ยุจะเจวเส ติภวันตุเตภวตุสัม คลังราคันตุสัมปเทวตัง ปัมพุทธานุภาเว นัสตา โสนภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรัง ปะเทวตา สัมปธัมมานุภาเว นัสสัง โส ติภวันตุเตภวตุสัมภมัง ราคันตุสัมปเทวตัง ปะสังฆา นุ ภาเว นัสตา โสติภาวันตุเต อิมินาปุญญกัมเมนะอุปัจจยกุณุตาราจาริโย จยตากาเบียมะมังสุริโยจันทิมาราชากุณวันตานาราปิจาพระมมาลาจาอินดาจตุโลกาปาลัง ยโมเมตามโนสัจมาจตาเวริกาปิจาสเพสตาสุขิโอนตุปัญญานิปากตานิเมง วิทังเดนตุขิปังปะเปตโวมาตังอิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาอุเทส นะจะกิปัง เจวตันุปันดานาเจตนังเยสันตเนหินาธัมมายาวานิปานาโตมะมังนาสันตุสัม ตาจโตภเวภเวอุจุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมมินามาลาลปันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยสุเม วโรนาโตธัมโมนาโตวโรตโมนาโตปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมัง นุภาเวนามาโลกาสังละพันตุมัง ไหว้พระพร้อมกันเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวัน อภิวาเท มิ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สุขกายสุขใจสุขหูสุขคนเด้อ โอ้เศร้าทั้งเถื่อเจ็ดโมงเศร้าหานาที เงิดบ่ ทั้งผีเศร้าสี่ทั้งผีเศร้าห้า เนาะ ลูกแน่นนอสี่หาลูกผู้ใดโอ้ยคักเว้ยหลวงตาว่า นอ สองแน่นนั่นยังบ่ทันได้จบป หก อยู่ไปอีกสักก้อนว่าสันเน้นหน่อยว่าอุ้ยสาธุสาธุล่ะว่าสัน อีกสองเน้นนั่นว่าจบปหกแล้วสิเรียนบาลีว่าสันโอ้ยสาธุว่าสันหลวงตาว่าเนาะ ให้มาได้มาหาหลายๆบางอยู่วัดเก่าเฮา ครูบาอาจารย์ผู้ใดสิเรียนเนี่ยลงสื่อเด้อ จะว่า เว้าอยู่เรื่อยๆหลวงตานะ อยากให้เรียนบาลีนำนอกจากนักธรรม เนาะธรรมะแล้วก็บาลีบาลีมันเป็นภาษาที่รักษาไว้ซึ่งพระพุทธวจนะ รักษาคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภาษาบาลี จังสินะ จะว่าผู้ใดเรียนหลวงตาเลยอิ่มใจนำ ที่ได้หน่อยได้หลายก็ใครกันบ่ได้เฮี้ยนอยู่หลวงตาว่า ว่าได
สาธุค่ะหลวงตา อันมหาอำนวยเพิ่นนั่นยายข้อยจังชั่วแล้วล่ะค่ะหลวงตา แต่ว่าญาติที่อยู่โรงพยาบาลนั่นผ่าซ้ำอีกว่าซั่นว่า
อืม ถ้าซ้ำ
จ้า จักเป็นจัก
เออ อืม
หลายค่ะหลวงตา แขนหักขาหักกระดูกทิ่มโอ้ยจังแม่นแล้วญาติผู้หนึ่งก็เป็นมะเร็งญาติระยะสุดท้าย
เออ
ชีวิตมันก็เลย
อืมจะว่าโทษไป